มูลนิธิ Toyota มอบทุนการศึกษาและพัฒนาคุณภาพชีวิต มุ่งส่งเสริมสังคมไทยให้ยั่งยืน โดยนายประมวลสุธีวงศ์ประธานมูลนิธิ Toyota ประเทศไทย พร้อมด้วยคณะกรรมการมูลนิธิ และผู้บริหารระดับสูงจากบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด ร่วมมอบทุนสนับสนุนประจำปี พศ 2559 ให้แก่องค์กรสาธารณกุศล และสถาบันการศึกษา 8 องค์กร รวมมูลค่า 17 ล้านบาท โดยนายประมวลได้กล่าวว่าการมอบทุนในวันนี้ นับเป็นความร่วมมือที่ก่อให้เกิดผลในทางปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรม โดยมีองค์การต่างๆ ในการขับเคลื่อนการดำเนินงาน ให้เป็นไปตามความมุ่งหมาย เพื่อส่งเสริมการศึกษาและพัฒนาคุณภาพชีวิต ก่อให้เกิดความเข้มแข็งและสร้างรอยยิ้มให้เกิดขึ้นในสังคมไทย